สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกลือลอยจ้ามื้อนี้นะคะแอลพา กันนะคะแอลกับทางขุนพากันมาซื้อมันฝรั่งเพื่อที่จะเอาไปให้ แพะให้ไก่ให้กระต่ายของแอลนะจ้าเนาะนะคะอยู่นี่ก็เจ้าเอิ้นว่า Futterkartoffeln ก็คือมันฝรั่งที่เจ้าคัดเลือกออกมาแล้วที่เอ่อบ่สามารถขายได้นะคะ มันจะเป็นมันฝรั่งที่มีลักษณะใหญ่หรือว่ามันแตกหรือว่ามันมีขุนกลุกลิ <laughs> เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนำแอลนะคะ อยู่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นลังเก็บมันฝรั่งนะคะ ที่ ชาวนาก็เจ้าเตรียมไว้เนาะนะคะ โอเค ตรงนี้ก็คือหม่องเก็บมันฝรั่งของชาวนาเนาะจ้าเนาะก็เจ้าจะเก็บใส่กล่อง นะคะ เป็นลังๆไว้จังซี่แล้วก็ตั้งร่วมกันนะคะเพื่อนๆจะเขียนวันเดือนปีไว้แล้วก็จะเขียนอ่า พันธุ์นะคะ พันธุ์ของมันฝรั่งลงไปเนาะจ้าเนาะว่าพันธุ์อีหยังพันธุ์พันธุ์อีหยังซื้ออีหยังเนาะจ้าเนาะ นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเศษ หรือที่เขาเจ้าคัดเลือกไว้แล้วเนาะที่เขาเจ้าบ่เอานะคะ เพราะว่าหนึ่งมันใหญ่เกินไปหรือว่ามันแตกหรือว่ามันเขียวนะคะ ส่วนนี้เขาเจ้าก็จะเอิ้นว่า Futterkartoffeln เนาะจ้าเนาะ นะคะ ส่วนอันใดดีๆเขาเจ้าก็จะเก็บไว้ทางนั้นจ้านะคะเพื่อนๆ ทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะคะก็เจ้าก็จะเลือก ไว้นะคะ ส่วนมากก็เจ้าก็จะเอาไปเฮ็ดเหล้านะคะ Kartoffelschnaps เนาะ เห็นไหมคะ มีหลายสายพันธุ์มีหลายยี่ห้อ นะคะ Futterkartoffeln เนาะ โอเค ว่ามื้อนี้ตื่นเช้ามากเลย เด้ Gar nichts. Du war mein Schlank wie ich. นี่จ้าเพื่อนๆจ้า ได้แล้วจ้า มันฝรั่งเอาไปให้สัตว์นะคะ ที่เหลือแอลก็กินได้เนาะ ฟองน้ำตาลจ้าเพื่อนๆจ้า
Haben aber gute Kartoffeln gekriegt. Sind mit der Körbe hinterher, wa? Ja,
Keine Ahnung.
naja, was denkst du denn? Ja, die humpelt auch schon, die ist auch nicht mehr astrein.
อืม
Ja, nun kümmert sich auch um den ganzen geschäftlichen Ablauf, weißt du? Weil die hat auch einen
อันนี้ก็คืออำเภอตาเลนโบกเนาะจ้าเนาะเป็นอำเภอที่แอลอ่าอาศัยอยู่นะคะ ตัวอำเภอเนาะส่วนอ่าหมู่บ้านที่แอลอาศัยก็คือแฟนเชาจ้า Na, gleich fertig?
Ja, so halb.
<laughs> มันฝรั่งที่พวกแอลไปซื้อมาเนาะจ้าเนาะพวกแอลก็จะเอาใส่กระสอบไว้นะคะ เป็นกระสอบกระสอบเนาะเพื่อที่จะเอาไปต้มให้พวกอ่าแพะพวกไก่แอลกินจ้าส่วนอ่าเห็นบ่คะมันฝรั่งมันก็ยังดีๆสภาพดีๆอยู่นะคะเพื่อนๆอันใดดีๆจังซี่แอลก็จะเก็บคัดไว้นะคะไว้ถ้ากินเองเนาะเห็นบ่คะมันก็จะเป็นจังซี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้านี่ นะคะโอเค ส่วนทางนี้ก็จะมีอ่ามันแดง มันแดงนี่แอลก็จะเก็บกินเองนะคะ ไปเผา เอาไปจี้ เอาไปต้มกินกับอาหารของเอ่อเยอรมันกระแสบจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ Ich sortiere kurz für meine Essen,
Ja, willst du noch Eimer haben wir denn Essen?
Für ein bisschen. Hier habe ich schon.
Alles klar, mach du. <clears throat> Ja, nimm dir die schön raus.
อืม ไปละ ซอยกันเจ้ามื้อนี้ ต่างคนต่างเฮ็ดต่างคนต่างซอยกันเนาะ แฮ่ๆส่วนนี้แอลก็จะคัดเลือกเอาเอ่อหัวที่มันดีๆเนาะจ้าเนาะหัวที่มันดีๆบ่มีแมงบ่มีเอ่อ เอ่อแผลบ่แตกไว้ถ้ากินจ้า เห็นไหมคะประหยัดไปหลายบาทอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆมันฝรั่งถ้าซื้ออยู่นี่ก็แพงจ้าสำหรับกินนะคะ มันฝรั่งนี่ก็จะเป็นอาหารหลักของคนเยอรมันจ้าคือจังอ่าคนไทยเฮามักกินข้าวนะคะ คนเยอรมันนี่มักกินอ่ามันฝรั่งเนาะจ้าเนาะ นะคะ หัวใหญ่ๆสวยๆ เอากัน นี่ ส่วนของสัตว์แอก็จะใส่ถุงปุ๋ยจั่งซี้ไว้จ้ะ ส่วนนี้ก็แยกออกต่างหาก
<clears throat> Mais im Sack.
Ja, bitte.
<coughs> Na, mit mir los. Na, Schnuppi mal.
Äh, kannst du das so machen? Lass mal. Und einer ist runtergefallen.
Ne, mache ich nicht zu. Ich mache nur hier rüber. Also
So.
ich lasse die alle offen. So. Ist gut, da hau ich gerade ab.
Brauchst du noch einen Eimer da?
Ja.
ซอยกันเฮ็ดกับไก่เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า อาหารสัตว์ของพวกแอลนะคะบ่ว่าจะเป็นฟางบ่ว่าจะเป็นมันฝรั่งก็จะเก็บไว้นี่ละจ้าเพื่อนๆนะคะ โอเค แล้วการชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปนี้สวัสดีค่ะ